มันมีเพลงหนึ่ง เพลงเนี้ยผมว่าถ้าผมร้องให้คุณคุณก็เขิน
เออ
มันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์คนสองคนที่มันไม่น่าเกิดขึ้นได้ ก็คือมันเป็นความสัมพันธ์ของเพื่อนที่เราคิดว่าเออมันมันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ยแบบ แต่ว่ามันมันมีอยู่วันหนึ่งซึ่งเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งแค่แบบแค่แบบเหตุการณ์เดียวอย่างเช่นแบบว่า อย่างเช่นแบบเจลเมากับอูเมาอะไรเงี้ยเราได้คุยกันถึง attitude บางอย่าง แล้วทำให้รู้สึกว่าเฮ้ย
อืม
จริงๆจริงๆ you ก็เป็นคนน่ารักนะเนี่ยจริงๆ you ก็เป็นคนที่แบบเฮ้ยมีความคิดแบบนี้ด้วยเหรอวะมีชีวิตแบบนี้เหรอวะอะไรเงี้ยมันเลยเกิดขึ้น
อ่า อ่า
<coughs> Pre-hook มันร้องว่า ทนเอาไว้ มันคงเป็นเพราะอารมณ์หรือฉันแค่อ่อนไหว ก็คือณณเวลาตอนนั้นนะมันมันมันเกิดความรู้สึกกับไอ้เหี้ย <laughs> ไม่เหมือนพล็อตเรื่องเลยว่ามันเกิดความรู้สึกกับเราที่แบบไม่ใช่เรา แต่ว่าเป็นตัวละครตัวละครหนึ่งซึ่งมันมันมันบอกกับตัวเองว่าเออทนเอาไว้นะมันคงเป็นเพราะอารมณ์หรือว่าฉันแค่อ่อนไหว เออฉันคงคิดไปเองหรือแค่เราจะไปใช่ไหม มันก็จะแบบบ่นกับตัวเองเออคงคิดไปเองมั้งไอ้ความรู้สึกเนี้ย แล้วมันก็เป็นท่อนฮุก ซึ่งมันบอกว่าเดี๋ยวนะ <coughs> มันเกิดอะไร ทำไมสายตาของเธอดูเปลี่ยนไป คำพูดของเธอทำใจฉันอ่อนไหวหรือว่าฉันแค่เมาหรือฝัน อยู่อยู่ลมหายใจ ของเราทั้งสองนั้นกำลังเลือนหาย ทุกสิ่งรอบกายของฉันหยุดเคลื่อนไหว ฉันคิดว่าเรา ก็คือมันท่อนฮุกมาลองว่า มันเกิดอะไร ทำไมสายตาของเธอดูเปลี่ยนไป คำพูดของเธอทำใจฉันอ่อนไหว นี่ว่าฉันแค่เมาหรือฝันไป มันมันมันเป็น feel แบบว่า เออ มันมันมันเกิดอะไรขึ้นอะไรแบบเนี้ย แบบ เฮ้ยนี่ทำไมทำไมมองกูแล้วกูรู้สึกแปลกๆวะอะไรเงี้ยทำไมสายตาดูเปลี่ยนไปทำไมคำพูดมึงทำให้หัวใจกูปิ๊บแปลกๆนะนี่นี่เมาหรือฝันไป มันก็ไปข้อสงสัยในตัวเองอะไรเงี้ยแล้วต่อไปมันก็ลองว่า <coughs> อยู่อยู่ลมหายใจของเราทั้งสองมันกำลังเลือนหายทุกสิ่งรอบกายของฉันหยุดเคลื่อนไหวฉันคิดว่าเรา ก็คืออยู่ๆมันมันมันเป็นความรู้สึกที่พอพอมันถามตัวเองใช่ปะมันก็เหมือนมันแบบภาพมัน stop อะอยู่ๆลมหายใจของเราทั้งสองเหมือนกำลังเลือนหายก็คือแบบ เสียงหายใจเสียงอะไรที่มันอยู่รอบข้างที่เราได้ยินมันเริ่มแบบเบาลงอะทุกสิ่งรอบกายของฉันหยุดเคลื่อนไหวก็คือตามันมองแค่แบบ มันมองแค่สิ่งที่อยู่ข้างหน้า แล้วมันก็แล้วมันก็พูดว่าฉันคิดว่าเรา ซึ่งมันก็ทิ้งคำตอบไว้เว้ยซึ่งแบบ
อ่า
ว่าเราทำอะไรกันดีนะ อะไรประมาณเนี้ยเออ เออไม่ไม่มันเป็นมันเป็นอย่างนั้นเว้ยมันมันเป็น feel ที่แบบนี่คิดออกมาให้มันแบบเออน่ารักน่ารักนิดนึง
อืม
ทุกเพลงอ่ะผมจะบอกว่าทุกเพลงผมแต่งมาจากเรื่องจริงหมดนะ แต่ว่ามันจะเป็นเรื่องของผมบ้างไม่ใช่เรื่องของผมบ้าง มันเป็นจินตนาการนะทุกคนอย่าคิดมาก
อืม
ฮือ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 เสียงหัวเราะปอบโรดฮือฮือ
<laughs>
ฮือ ทำไมสายตาของเธอได้เปลี่ยนไปคำพูดของเธอทำใจฉันอ่อนไหวรู้ว่าฉันแค่เมาหรือฝันอยู่อยู่ลมหายใจ ก็เราทั้งสองเหมือนกำลังเลือนหายทุกสิ่งรอบกายของฉันหยุดเคลื่อนไหวฉันคิดว่าเรา
ไม่เพราะอ่ะ
เอาดีๆมองดีๆเธอก็น่ารักตอนเธอยิ้มตอนนั้นคุยตอนเธอมาทักตอนเธอส่งสายตาก็พูดคำจาที่เธอพูดมา
หนูลูกเป็นอะไร
ทำให้เธอมาเธอและบอกทนไม่ไหว
จีนแหละ
เมื่อไรที่เธอผิดหวัง ฉันจะปลอบโยนหัวใจ แผลที่เธอเจอ ฉันจะเยียวยาให้หาย ฉันรู้ตอนสุดท้ายเธอจะเข้ากลม แต่ไม่เป็นไรนะพี่อู น้องจะอยู่ดูแลอยู่ตรงนี้ สบายใจได้นะ
โชคชะตาทำให้ฉันต้องห่างไกล อยู่ตรงนั้นเป็นอย่างไร เธอจะสบายดีหรือเปล่า ช่วงเวลาวนและหมุนเวียนผ่านไป อยู่ตรงนี้ไม่มีใคร ให้คอยคิดถึงและห่วงเลย ยิ้มของเธอเข้ามาในวันที่สดใส โลกทำไมฉันมีแต่เธอเท่านั้น เช้าขึ้นมาต้องเปิดไอจีก่อน เช็คว่าเธอตื่นนอนหรือยังนะ โชคชะตาทำให้ฉันต้องห่างไกล ไกล อยู่ตรงนั้นเป็นอย่างไร เธอจะสบายดีหรือเปล่า ช่วงเวลาวันละหมุนเวียนผ่านไป อยู่ตรงนี้ไม่มีใคร ให้คอยคิดถึงและห่วงเลย อ้อมกอดของเธอนั้นยังอยู่ อยู่อยู่รู้ฉันไม่เคยลืมเวลากอดกันที่ตื่นนอน ภาพเก่าของสองเรานั้นยังอยู่ คิดถึงมันทุกวัน แล้ว
แล้วเธอเป็นอย่างไร ไม่ได้ทำไม จะดูแลตัวเองให้ดี แล้วแล้วเธอเป็นอย่างไร ไม่รู้เลยใช่ไหม จำไม่ได้แล้วอะ ยิ้มไว้คนเก่งเดี๋ยวฉันก็กลับไป